หมอดูแจ็คไปโพสหน่อยกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
ของแท้แท้วะ กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้อง
คือมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอ่ะมัน ไม่แน่ใจว่าจะต้องตอบไงดี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นเขาซีเรียสไหมอะกับการที่แสดงพฤติกรรมแบบเนี้ย ถ้าซีเรียสมันก็เป็นการไม่ respect นะไม่ให้เกียรติ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ซีเรียสอะมันก็ดูเป็นเหมือนปกติทั่วไปเหมือน street การ paint อะไรตามต่างประเทศ หรือว่าการเล่นสเก็ตบอร์ด หรือว่าการเต้นตามท้องถนนของสมัยก่อนอยู่ออสเตรเลียก็มีเนาะก็แยกกันไปแล้วกัน แต่แจ็คอะเขาเกิดราศีสิงห์นะสิงห์ตอนนี้โดนราหูลัคนาครับระวังดีดนะครับอยู่ไม่สุขแล้วก็อยู่บ้านไม่ดีต้องเดินทางตลอดออกจากบ้านทุกวันอะไรเงี้ยดี แล้วก็กุมกุมเนี่ยก็โดนเหมือนกันเพราะว่าราหูเป็นแกเสตราธิบดีเนาะก็แปลว่ามีความอาการคิดประสาทแดกฟุ้งซ่านอะไรได้ขึ้นมา มีความ กระวนกระวายใจได้เรื่อยๆนะครับผมส่วนอีกสองราศีนะครับที่ก็ต้องระวังเรื่องความกังวลฟุ้งซ่านประสาทแดกหรือว่าดีดขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยก็คือพิจิกที่ดาวประจำตัวเป็นเกษตรแล้วก็เมษที่ดาวประจำตัวเป็นมรณะเกษตราธิบดีบางทีมันฟุ้งซ่านครับมันเกิดวิตกจริตวิตกกังวลใดๆขึ้นมานะครับก็อย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรนะก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ใจเย็นไปก่อนนะครับผมสุดท้ายถ้าเป็นเราเองนะครับจะทำอะไรก็ระวังหน่อยละกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าต่างสถานที่ต่างที่อยู่ต่างที่อาศัยเนี่ยเขามีวัฒนธรรมประเพณียังไงนะครับถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการไม่ respect เราก็ระวังเท่านั้นเองครับก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม